เก่ง ธชย ยอมรับแล้วตามจีบจริงน้องคนนี้เสน่ห์แรง เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของนักร้องหนุ่มคนดัง เก่ง ธชย ประทุมวรรณ ที่ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มที่เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ไม่เคยปิดกั้นเรื่องเพศสำหรับเก่ง ธชย ประทุมวรรณ ที่ตอนนี้กำลังถูกจับตากับนักร้องพระเอกหมอลำ นุกเกอร์อีสานนครศิลป์ หลังได้มีโอกาสขึ้นเวทีร้องเพลงด้วยกัน อีกทั้งทางด้านของเก่ง ธชย ยังเคยเซอร์ไพรส์ดอกไม้ช่อโตนุกเกอร์ จนหลายๆคนสงสัยว่าซุ่มปลูกต้นรักหรือเปล่า และต่อมาก็ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตกรี๊ดหนักมาก เมื่อล่าสุดนักร้องคนดัง เก่ง ธชย ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าปิ๊งพระเอกลิเกชื่อดังอย่างนุกเกอร์จริง พร้อมบอกว่าน้องเขาเป็นคนที่น่ารัก เสน่ห์เขาแรง มีโอกาสได้ให้กำลังใจ ได้คุยก็โอเค ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงโปรโมชั่นกำลังเร่งทำคะแนน งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแอบยิ้มไปตามๆกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ